ยอมรับเถอะว่า อาชีพอย่างพวกเราเนี่ย พอไม่ทำเงินหมดประโยชน์ มันก็หมาล่าเนื้อดีนี่เอง เขาก็ปล่อยให้ตายไป ช่วงว่างๆไม่รู้ทำอะไร กลับบ้านกลับไปอยู่สุรินทร์ จังหวะดีๆมีงานค่อยเข้ามา
ที่ ไรนามันก็ไม่มีแล้วอะพี่ เกิดจะไปทำงานใหม่ผมว่าตามคนอื่นไม่ทัน ถ้าอยู่สู้ต่อไปมันน่า จะมีโอกาสนะพี่
ก็มันจะเป็นอะไรไปเราก็กลับไปอยู่ครอบครัว หรือมึงอาย ไปโม้กับครอบครัวไปเยอะเหรอ ว่าเข้ามาอยู่วงการนี้แล้วจะรุ่ง เฮ้ย กูว่ามึงหลงเข้าไปแล้วล่ะเนี่ย
เช้าวันใหม่ ตื่นนอนคล้ายๆกัน เดินทางดังทุกวันเพื่อออกฝ่าฟัน ปัญหาความเป็นอยู่ หวังแค่เพียง ผ่านวันได้พ้นวัน มีชีวิตถึงวันรุ่งเช้าตื่นนอนเหมือนกันอย่างวานซืน ชีวิตหนึ่งพ้นวันคืนหนึ่งก็ดีใจ คิดปีนป่ายตามฝันสุดทางได้แค่นี้ ได้แค่นี้ เท่านี้ก็เพียงพอได้ฝันไปวันวัน หนึ่งคืนถึงอีกวัน